สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่รายการตลาดชาลีเซ็นเตอร์
นายวิญญาณเป็น
ซึ่งเป็นตลาดแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยเมียนมา
เอ็มเอ็มซัม
ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ ตั้งอยู่ที่ซอยคลองมะเดื่อสิบเจ็ด
วันเมโลกไม
กิโลเมตรที่
ไลติสินละ
สิบสอง
ตองไลตอดอางโน
ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครครับ
บีมัสเม
และในช่วงนี้ รับฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการครับ
รถมาละ บนตอดอากองกองยังกี่จับมันนายวิญญาณเป็นเนมสมอกีตาปอยเจ้าตาลอจ้าป่วยยี่บากระสำรอกูปลอนโตฟูกระโปจอนอาป่วยยี่บา មកជាមកសជាងក្លែងត បច លោអា ပွေညီ
ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ ทำเลทองใกล้บริเวณนิคมอุตสาหกรรมแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย
ញ៉ាំត នឌូ កា បោច លមូចៃပွေညီ ပါ
ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ เปิดให้เช่าพื้นที่เป็นตลาดแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยเมียนมา
ညီပါ ချန် မော ចត မော
มีสินค้าจำหน่ายมากมายหลากหลายประเภท
ရာ
ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ อาหารหลากหลาย ลูกค้าหมุนเวียนมากมาย ด้วยแรงงานจากกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมกว่า สิบเก้า แห่ง เงินทุนหมุนเวียนกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
มนไซมูเจกาปริมาจอดเจ หวยลาไม่ได้เนมเกชานมูเจกาปริจอดเจ สังสาเทอดฮอตไว้กาบีมูลาเช สมอกีตา
มีร้านค้ามากมายให้บริการที่ตลาดชาลีเซ็นเตอร์
เจ้าตาลอจาป่วย
อาทิเช่น มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เป็นร้านค้าปลีกอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้าน และสินค้าจิปาถะต่างๆ จากประเทศมาเลเซีย ปัจจุบัน
មកជា មក
บริษัทมีมูลค่าถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองร้อย ล้านบาท
Wow.
ซึ่งใหญ่เป็นอันดับที่ ยี่สิบ ในตลาดหลักทรัพย์มาเลเซีย
កញ្ញាំត នឌូ
หลังจากดำเนินธุรกิจมาเพียงสิบหกปี
កោ បោច លមូ ចៃពួយ ញីបា
ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ มีพื้นที่กว้างขวางที่จะรองรับเซเว่นอีเลฟเว่น
ញីបា ឆាន់ ចត
ซึ่งจะเปิดให้บริการในอนาคตอันใกล้นี้ และยังมีพื้นที่เปล่า รองรับไอเดียต่างๆที่จะดำเนินธุรกิจ
ခင်လေးပါကွယ်ဟိုတယ်မှာကိုကိုကိုလာတော့ဖို့
ขยับจังหวะแห่งความสนุกสนานขึ้นมากันสักเล็กน้อยครับ ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ของเราเป็นตลาดแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยเมียนมา มีตลาดโต้รุ่ง เปิดทุกวันตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครับ
နေနေမယ်ရှင်ပူလာရှင်ပြရဆိုင်တော့ဆိုလားကိုစီကိုစီကိုရတဲ့နိုင် ရည်ရွယ်ချက်များတေကပါထဲမှာ
ในช่วงนี้ครับ ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ของเราครับ ให้เช่าพื้นที่ ลดกระหน่ำในช่วงเปิดตัวโครงการ ให้เช่าราคาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พ่อค้าแม่ขายที่ต้องการจะเช่าพื้นที่ เพื่อทำร้านตัดผม ร้านนวด ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ร้านสัก ร้านมือถือ ร้านกาแฟ ร้านขายยา หรือจะเปิดทำร้านอื่นๆอีกจิปาถะ เอาไปเลยครับ กับส่วนลดแบบพิเศษ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่น บาท เราลดเหลือ สี่พัน บาทต่อเดือนครับ มีหลากหลายขนาดให้เลือก มีแบบ กว้าง สี่ เมตร ลึก ห้า เมตร กว้าง สี่ เมตร ลึก หก เมตร ด้วยความสูงที่สามารถจัดวางสินค้าแบบจุใจครับ สูงถึง สาม เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร มีทั้งแบบห้องน้ำในตัวและห้องน้ำรวม ติดต่อด่วนที่คุณโชคผู้จัดการทั่วไป เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สาม ขอย้ำอีกสักครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สาม ผู้จัดการอัธยาศัยดีครับ ใจดี โทรเข้ามาติดต่อได้ราคาพิเศษครับผม อย่าลืมนะครับ โอกาสสำคัญที่จะได้รับส่วนลดแบบจุใจ ช่วงโปรโมชั่นนี้เท่านั้น ย้ำนะครับ ติดต่อที่คุณโชค ศูนย์ เก้า แปด แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด เก้า สาม ตลาดชาลีเซ็นเตอร์ ยินดีรับใช้ทุกทุกท่านครับ
ချမ်းအဝိုင်းနဲ့ညီကိုမမိုင် You're the prime ကန်ဘောတေချာအမောဘောချမ်းအဝိုင်းနဲ့။